อ่ะ ก็คือคาบนี้เราก็มาเรียนต่อนะคะ เรื่องเรื่องที่แล้วก็คือเราก็จังจะเราก็ยังอยู่ในใบความรู้เดิมคือใบความรู้ สองจุดหนึ่ง เรื่องการแจกการสร้างตารางแจกแจงความถี่ ในคาบที่แล้วก็จะเป็นการสร้างตารางแจกแจงความถี่แบบไม่จำกัดกลุ่ม ไม่จัดเป็นกลุ่มหรือเป็นอันตรภาคชั้นเนาะคาบที่แล้ว ก็คือเราจะไม่จัดตรงข้อมูลเอ่อเป็นช่วงอ่ะก็คือไม่ได้จัดข้อมูลคือแบบค่าไหนแบบค่าสิบสองเราก็สามอ่ารู้ได้เลยว่าสิบสองอ่ะมีมีมีกี่คนอะไรอย่างเงี้ยก็คือคาบที่แล้วเรียนไปแล้วแล้วก็ไปย้อนดูได้คาบนี้เราจะมาพูดถึงการสร้างตารางแจกแจงความถี่โดยจัดข้อมูลเป็นกลุ่มหรือเป็นอันตรภาคชั้นอ่ะก็จะแตกต่างแตกต่างจากแบบที่แล้วเนาะการสร้างเป็นอันตรภาคชั้นก็จะเป็นข้อมูลแบบเอ่อเป็นช่วง เป็นช่วงเป็นช่วงแบบไหนเดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องอ่ะลืมลืมใส่ไมค์อ่ะเขาบอกว่าการสร้างตารางแจกแจงความถี่โดยจัดเป็นกลุ่มหรือเป็นอันตรภาคชั้น เป็นการนำเสนอข้อมูลอีกอย่างหนึ่ง โดยนำข้อมูลมาแบ่งออกเป็นช่วงๆแต่ละช่วงของข้อมูลของข้อมูลที่แบ่งเรียกว่าอันตรภาคชั้นอ่าตรงนี้ก็ชัดเจนเนาะเข้าแล้วเข้าเรื่องแล้ว เราก็จะเรียกเป็นอันตรภาคชั้นอ่าอันตรภาคชั้นคืออะไรถ้าถามก็คืออะไรก็คือเอ่อข้อมูลที่แบ่งออกเป็นช่วงๆแต่ละช่วงๆนี่แหละเขาเรียกว่าอันตรภาคชั้นอ่าวิธีนี้เหมาะสำหรับข้อมูลที่มีจำนวนมากอ่าจำไว้นะไฮไลท์เลยจำนวนมากเหมาะสำหรับข้อมูลที่มีจำนวนมากและค่าสูงสุดค่าต่ำสุดของข้อมูลแตกต่างกันมากหมายความว่าไงก็คือความถี่ของข้อมูลแหละเราไม่สามารถที่จะกระจายเป็นตัวเลขเรียงเรียงเรียงกันลงมาอย่างเช่นถ้าสมมติว่าให้ข้อมูลมาข้อมูลต่ำสุดอยู่ที่สิบข้อมูลสูงสุดอยู่ที่เก้าสิบเราสามารถเรียงเอ่อเรียงข้อมูลเป็นสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าจนถึงเก้าสิบเราเรียงไหวไหมถามว่าถ้าตอบมาก็ตอบว่าไหวอ่ะถ้าใครตอบไหวนะเดี๋ยวจะให้เขียนข้อสอบแบบนี้แหละก็คือมันทำไม่ไหวหรอกชีตใบเดียวไม่น่าพอเนาะเราก็เลยจะมีการสร้างแบบจัดเป็นกลุ่มหรือเป็นอันตรภาคชั้นนั่นเองอ่ะก็คือจะประกอบไปด้วยนะก็คือข้อสังเกตก็คือว่าเราจะสร้างตารางแบบอันตรภาคชั้นเราต้องสังเกตว่าข้อมูลมีจำนวนมากและค่าสูงสุดค่าต่ำสุดมีค่าแตกต่างกันมากหรือความถี่มันห่างกันมากมันมันละเอียดอะไรแบบนี้วิธีการทำก็จะดังตัวอย่างต่อไปนี้อย่างเช่นตัวอย่างที่หนึ่งตัวอย่างที่หนึ่งเขาบอกว่าอะไร คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้น ม.ห้า ซึ่งมีคะแนนเต็มอยู่ที่ หนึ่งร้อย คะแนนจำนวนคนที่เข้าสอบ ก็คือมีจำนวน ห้าสิบ คน ห้าสิบ คนดัง อ่า คนแรก คนแรกเต็มร้อยคะแนนนะ คนแรกได้เท่าไหร่ คนแรกได้ ยี่สิบห้า คนที่สองได้ แปดสิบห้า คนที่สามได้ ห้าสิบห้า คนที่สี่สอบได้ สามสิบเจ็ด คนที่ห้าสอบได้ สี่สิบเอ็ด แบบเนี้ย ไปเรื่อยๆจนถึงคนสุดท้าย คนสุดท้ายได้เท่าไหร่ เออ คนสุดท้ายได้ คะแนนเท่าไหร่ก็คือ หกสิบสี่ เห็นไหม ก็จะไล่ไปเรื่อยๆ ก็ในชุดข้อมูลนี้ก็จะมีทั้งหมด ห้าสิบ จำนวน ก็คือ ห้าสิบ คนนั่นแหละ ห้าสิบ คะแนน ห้าสิบ คน แตกต่างกันไป อ่ะ เรามาดูว่าขั้นตอนการสร้างตาราง จะเป็นยังไง เราไปดูกันเลย ในการสร้างตารางแจกแจงความถี่โดยทั่วไปมักจะทำในกระดาษบันทึกคะแนน ก่อนโดยทำเป็นขั้นๆดังนี้ อันนี้ก็คือการเกริ่นเนาะ อ่ะ มาดูขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่หนึ่งให้เราทำอะไร ขั้นที่หนึ่งให้เราหาคะแนนต่ำสุดและคะแนนสูงสุดของข้อมูล ซึ่งข้อมูลชุดนี้คะแนนต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่ไหนเรามาลองไล่ซิ อ่ะ มีนักเรียนบางคนบอก ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า จริงไหม อ่ะ ยี่สิบห้า จริง ก็คือคะแนนต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า อ่ะ และคะแนนสูงสุดล่ะ อยู่ที่เท่าไหร่ ก็คืออยู่ที่เท่าไหร่ครับ เราก็ไล่ไป อ่ะ ไล่ไปอยู่ที่เท่าไหร่ อ่ะ มีเพื่อนเราบอกว่า เก้าสิบ แล้วนะ เก้าสิบ อ่ะ เก้าสิบ อยู่ตรงไหน อ่ะ อยู่ตรงนี้ แสดงว่า คะแนนต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า คะแนนสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ อ่ะ ขั้นที่สองเรารู้แล้วว่าขั้นหนึ่งเรารู้แล้วว่าต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า สูงสุดที่ เก้าสิบ เรามาดูขั้นที่สองเลย ขั้นที่สองให้เราหาผลต่างของคะแนนสูงสุดกับคะแนนต่ำสุด ซึ่งผลต่างของคะแนนสูงสุดกับคะแนนต่ำสุดเนี่ย เราจะเรียกมันว่าพิสัย อ่า อันนี้คือเราเคยเรียนมาแล้ว การหาค่ากลางของข้อมูลของพิสัย พิสัยก็คือนี่แหละ พิสัยก็คือ อ่า ค่าคะแนนค่าสูงสุดลบค่าต่ำสุดง่ายๆเลย ก็คืออะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกอะไร เคยได้ยินไหมคำว่า x max อ่า ก็จะเป็น x อ่า โอ้ย x อะไรนะ x x max อ่า x max เนาะ ก็เป็น x ก่อน อ่ะ ก็ง่ายๆแหละ ก็คือ x max ลบ x min อ่า x max เคยเห็นไหม x max ลบ x min อันนี้ก็คือเสริมให้เรา อ่า x min ตัว i นะ ตัว in x max ลบ x min max แปลว่าอะไร max ก็แปลว่าสูงสุด min ก็แปลว่าต่ำสุด x ก็เป็นข้อมูลไง ข้อมูลสูงสุดลบข้อมูลต่ำสุด อย่างเงี้ย ตามตัวเนาะแล้วก็นำนำคะแนนสูงสุดมาลบกับคะแนนต่ำสุดได้เลย ก็จะออกมาเป็นอ่าเก้าสิบลบยี่สิบห้าเท่ากับหกสิบห้าเห็นไหม มันห่างกันมากนะ มันต่างกันมาก ถ้าเราจะมาสร้างแบบแบบโดยไม่จัดเป็นอันตรภาคชั้นหรือแบบช่วงเนี่ย มันจะเยอะ มันจะเยอะมาก เราก็ไล่ไปสิเก้าเอ่อยี่สิบห้าถึงเก้าสิบอ่ะ เยอะ เยอะมาก อืม อ่ะพอเราได้พิสัยเสร็จแล้ว ข้อ สาม เราก็จะกำหนดจำนวนชั้นของคะแนน โดยปกติจำนวนชั้นจะอยู่ระหว่าง เจ็ดถึงสิบห้า ชั้น อ่ะในขั้นที่ สาม นี้ก็คือให้ส่วนมากเขาจะสร้างตารางแจกแจงความถี่แบบอันตรภาคชั้น ส่วนมากสามารถสร้างได้ถึงประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า ชั้น หรือบางคนอาจจะสร้าง ห้า ชั้นก็ได้อย่างเงี้ย เป็นเป็นอย่างต่ำห้า ห้า ห้าชั้นก็ยังทำได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วง เจ็ด ชั้นถึง สิบห้า ชั้น อันนี้เราเข้าใจคำว่าชั้นเนาะ มันก็จะลงมาเรื่อยๆอ่ะ เป็นตับเป็นตับอ่ะเขาเรียกเป็นชั้นๆ ก็คือในโจทย์ข้อนี้เขากำหนดสร้างกี่ชั้นครับ เจ็ด ชั้น ดังนั้น เมื่อเรารู้ค่าพิสัย เรารู้ค่าต่ำสุด ลบค่า เออ ค่าสูงสุด ลบค่าต่ำสุดแล้ว ได้พิสัยออกมา และเรารู้ว่าเราจะสร้าง เจ็ด ชั้น ดังนั้นเรามาดูสิ่งที่เราจะต้องหาจากนั้นก็คือหาความกว้างหรือขนาดของอันตรภาคชั้น หาความกว้างหรือขนาด ก็คือในความกว้างของขนาดสัญลักษณ์ก็คือจะเป็น I อ่าจะเป็น I นะ I ใหญ่นะ สัญลักษณ์ของความกว้าง หรือขนาดของอันตรภาคชั้น หมายความว่าไง หมายความว่าสมมุติว่าเอ่อชั้นแรกมันคือ สามสิบถึงสามสิบเก้า อ่าสามสิบถึงสามสิบเก้า สมมุติชั้นนี้มี สามสิบถึงสามสิบเก้า ถามว่า I คือเท่าไหร่ I คือเท่าไหร่ I คือจำนวนที่เป็นไปได้ในช่วงนี้ ก็คือเป็นไปได้เท่าไหร่ครับ เป็นไปได้มีกี่ค่า ก็คือ สามสิบ สามสิบถึงสามสิบเก้า นั่นแหละ มีกี่ค่าครับ ก็ไล่ไป สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า มีอยู่ สิบ ค่า สามสิบถึงสามสิบเก้า มีอยู่ สิบ ค่า แสดงว่าความกว้างของอันตรภาคชั้น สามสิบถึงสามสิบเก้า มีความกว้างของอันตรภาคเป็น I เท่ากับ สิบ แบบนี้ นี่แหละครับ สิ่งที่เราจะหา I I ในเรื่องนี้คือเราจะหาค่าที่เป็นไปได้ในชั้นนั้นน่ะ เราจะกำหนดมันว่าจะมีความกว้างกี่ค่าหรือจะเป็นไปได้กี่ค่าในในช่วงในชั้นนั้นอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เราก็เลยนำนำค่าพิสัยมาหารด้วยจำนวนชั้นที่เราต้องการต้องการอ่าสร้างต้องการอะไรนะ ต้องการหาความกว้างของชั้นเนาะ ก็จะได้เป็น หกสิบห้า หาร เจ็ด ก็จะได้ค่าออกมาประมาณ เก้า ประมาณเอ่อได้ค่ามา เก้าจุ จุดสอง ทีนี้มันออกมาเป็นทศนิยม มันออกมาเป็นทศนิยม เราจะไม่ทำการปัดทิ้ง ถ้าเป็น เก้าจุดสอง ในตัวอย่างนี้ เราจะกำหนด เราจะปัด สอง ขึ้นให้เป็น สิบ เลย จะปัด สอง จาก เก้าจุดสอง ให้ ก็จะเป็นจำนวนเต็ม เต็มหน่วยมันก็เลยเป็น สิบ อ่ะ เข้าใจไหม ดังนั้นความกว้างของชั้นนี้ i เท่ากับ สิบ ก็คือถ้าเป็นทศนิยม จะทศนิยม เก้าจุดหนึ่ง เก้าจุดสอง เก้าจุดสาม เก้าจุดสี่ เก้าจุดห้า เราจะปัดขึ้นทั้งหมดเลย เราจะไม่ปัดทิ้ง จะ จะไม่นิยามการปัดแบบ ถ้าต่ำกว่า ห้า ปัดทิ้งเนี่ย เราจะไม่เอา เราจะปัดขึ้นอย่างเดียว ถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่านักเรียนหารออกมาแล้วได้ลงตัว แล้วได้ลงตัวสมมุติว่า อ่า สามสิบ อย่างเงี้ย สามสิบ หาร หาร หก อย่างเงี้ย ถ้ามันออกมา มันได้ ห้า เราจะไม่ให้ชั้นนั้นเป็น ห้า เราจะเอามาบวก หนึ่ง เสมอ แล้วกำหนดให้ i เท่ากับ หก อย่างเงี้ย ถ้า ถ้าสมมุติว่าหารออกมาในกรณี ถ้าสมมุติว่าหารออกมาเป็นจำนวนเต็ม อย่างเช่นตัวอย่าง ตัวอย่าง อ่ะ ลบไปก่อน อ่ะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้แหละ ถ้าสมมุติว่าหารเราหารออกมาแล้วมันเป็น เก้า พอดีอย่างเงี้ย ถ้ามันเป็น เก้า พอดีเราก็ต้องบวก หนึ่ง ให้มันเป็น สิบ เหมือนกัน เหมือนกันเลย ถ้า ถ้ามันเหลือเศษก็ต้องปัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนกัน ถ้ามันเป็นจำนวนเต็มเราก็ต้องบวก หนึ่ง เพิ่มขึ้น อ่ะ ดังนั้นข้อนี้ได้ความกว้างของชั้นเท่ากับ สิบ ก็คือมี i เท่ากับ สิบ อ่ะ ผลลัพธ์ที่ได้เขาบอกว่าอะไร ผลลัพธ์ที่ได้จากการหารพิสัยด้วยจำนวนชั้น ถ้าเป็นตัวเลขจำนวนเต็มบวกด้วย หนึ่ง เสมอ แต่ถ้าเป็นทศนิยมจะต้องปัดขึ้นเสมอ แม้ว่าเลขหลังจุดจะน้อยกว่า ห้า ก็ตาม อ่ะ อันนี้ก็คือ ก็เหมือนข้างต้นที่อาจารย์ได้พูดไปแล้ว อ่ะ โอเค มาดูขั้นที่สี่ ขั้นที่สี่ ให้เราทำอะไร ก็ให้เราเขียนคะแนน เขียนชั้นคะแนนจะเริ่มจากชั้นของคะแนนต่ำสุด ไปหาชั้นคะแนนสูงสุด หรือสร้างจากชั้นที่คะแนนสูงสุด ไปหาชั้นที่คะแนนต่ำสุดก็ได้ แต่ส่วนมากอาจารย์ขอสร้างจากต่ำสุดไปหามากสุดก็แล้วกันเนาะ เราจะได้เข้าใจมันจะได้ดูแบบดูง่าย อืม ดูง่ายดูเข้าใจมากขึ้น ดังนั้นอยากแนะนำให้พวกเราสร้างจากคะแนนชั้นที่น้อยกว่าไปหาคะแนนชั้นที่สูงสุดหรือมากมากมากที่สุด อ่ะ โอเค ชัดเจนเนาะ เขาบอกว่าอะไรเนี่ย ถ้าสมมุติว่าคะแนน คะแนนเป็นไง คะแนนในชั้นนี้คือคะแนนต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่ ยี่สิบห้า เนาะ จากที่เกินมา ยี่สิบห้า จาก จากชุดข้อมูลเขา เขาบอกว่าโดยจะเริ่มจากคะแนน ยี่สิบห้า แล้วนับไป สิบ ค่า ทำไมถึงนับไป สิบ ค่า ก็ i ไง i เราเท่ากับ สิบ ความกว้างของชั้นเราเท่ากับ สิบ ไง ตอนนี้คือเราจะมาสร้างอันตรภาคชั้น เออ จาก ยี่สิบห้า เราก็ไล่ไป ยี่ ไล่ไป สิบ นะ นับไป สิบ อ่ะ เริ่มจาก ยี่สิบห้า เลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เห็นไหม แสดงว่าอันตรภาคชั้นหนึ่งโดยเริ่มจาก ยี่สิบห้า จะมี จะมีทั้งหมด สิบ ค่า ก็คือมีตั้งแต่ ยี่สิบห้า ไปถึง สามสิบสี่ ดังนั้นอันตรภาคชั้นแรกของเราจะอยู่ในช่วงของ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบสี่ ช่วงคะแนนนะ อันนี้เราจะกำหนดเป็นช่วงนะ นี่คืออันตรภาคชั้นแรกของเราก็คือ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบสี่ ซึ่งการเขียนเช่นนี้เป็นการเขียนย่อๆ หมายความว่าอะไร หมายความว่ามีอยู่ สิบ ค่า ก็คืออย่างที่เรากล่าวไปข้างต้น ก็คือที่เราไล่ไปใน ยี่สิบห้า ถึง สามสิบสี่ แหละ เนี่ย ความหมายของ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบสี่ เนี่ย มันเป็นการเขียนย่อถูกไหม แต่ถ้าแจกแจงจริงๆ มันก็จะเป็นค่าตั้งแต่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบสี่ อ่ะ ส่วนชั้นของคะแนนถัดไปให้เพิ่มเท่ากับขนาดของอันตรภาคชั้น หมายความว่าไง หมายความว่าทุกชั้นจะต้องมีความกว้างเท่ากับ สิบ โดยมีความกว้างเท่ากันเสมอ ดังนั้นชั้นถัดไปเราก็สามารถมาไล่ได้แบบเดิมแหละ ได้ไล่แบบเดิมเลยก็คือต้องเริ่มจาก ยี่สิบหก ถูกไหม ยี่สิบหก ไล่ไป สิบ ค่าก็จะเป็น ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า แสดงว่า สิบ ค่าในช่วงถัดไปก็จะเป็นเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่ครับ ก็จะเป็นอ่า เอออาจารย์ขออภัย เมื่อกี้เราชั้นเราถึงไหนนะ ชั้นแรกมันก็คือ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ดังนั้นชั้นถัดชั้นถัดไปต้องเริ่มจาก สามสิบห้า ขออภัยขออภัยตรงนี้ อ่ะ สามสิบห้า ก็จะ อ่ะ เริ่มจาก สามสิบห้า นะ นับไป สิบ นะ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ อ่ะ แสดงว่าชั้นที่สองจะต้องมีตั้งแต่ สามสิบห้า ถึง สี่สิบสี่ ก็จะเป็นช่วง สามสิบห้า ถึง สี่สิบสี่ นั่นเอง หรือถ้าเป็นที่ของอาจารย์ก็คือ เราจะเนี่ยอย่างข้อนี้ก็คือเริ่ม มันเริ่มจาก ยี่สิบห้า ถูกไหม ยี่สิบห้า ก็ต้องบวกไป สิบ ก็จะเป็นเท่าไหร่ ก็จะเป็นอ่าสามสิบห้า แต่เขาแต่เหมือนกับถ้าเขียนเป็นสัญลักษณ์จริงๆเขาไม่เอา สามสิบห้า เพราะมันจะเกินดังนั้นก็จะเป็น สามสิบสี่ อะไรแบบนี้ โอเคเข้าใจเนาะ อ่ะและชั้นถัดไปก็จะเป็น สามสิบสี่ ก็จะเป็นบวก สิบ ไปเลย ตัวสุดท้ายเออเพราะฉะนั้นชั้นถัดไปก็จะเป็น สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ เอาแบบที่เราไล่ไปก็ได้อ่ะไล่เอาก็จะดูเข้าใจมากขึ้น เพราะมันเป็นเรายังไม่ชำนาญ เรายังไม่ชำนาญ ก็คือเราก็อาศัยการไล่ไปก่อน เพราะมันมันไม่เยอะ อาจารย์ก็แนะนำว่ามันไม่เยอะอืมแต่พอเราจับทางได้ก็ไม่ยากแล้วมาดูขั้นตอนที่ห้าเขาบอกว่าอะไร พิจารณาคะแนนแต่ละคะแนนอยู่ในช่วงคะแนนใด ก็คือตรงนี้หมายความว่าไง หมายความว่าเราก็ไปดูว่าในช่วง ยี่สิบห้า ในช่วง ยี่สิบห้า คะแนนเนี่ย ในช่วง ยี่สิบห้า ถึงเท่าไหร่ ถึง สามสิบสี่ เนี่ย ในช่วง ยี่สิบห้า ถึง สามสิบสี่ ในชุดข้อมูลเราเนี่ย มีคะแนนที่ตกอยู่ในช่วงนั้น กี่คนที่ได้คะแนนตกอยู่ในช่วง ยี่สิบห้า ถึง สามสิบสี่ เออ เข้าใจไหม เข้าใจไหมตรงนี้ อ่า ขั้นตอนที่ห้าเนี่ย เข้าใจไหม เข้าใจเนาะ ก็พอเราไปไล่คะแนนปุ๊บ ว่าคนที่ได้คะแนนอยู่ในช่วงนั้นน่ะมีกี่คน ถ้ามีหนึ่งคนเราก็จะขีดเป็นหนึ่งขีด แต่ถ้าไม่มีใครเลยเราก็จะไม่ขีดหรือให้ความถี่เป็นศูนย์ ซึ่งรอยขีดหรือจำนวนคนนี่แหละเขาจะเรียกเป็นความถี่ ซึ่งเราเรียนไปแล้วครับที่แล้ว โอเคนะ อ่ะ เรามาดูเราก็จะสร้างตารางได้แบบนี้ อ่ะ สร้างตารางได้แบบนี้นะ อ่ะ สมมุติว่า สมมุติว่าพวกเรายัง เอ้ย สี สีอะไรดี สีดำดีกว่า อ่ะ สมมุติว่าพวกเราไม่รู้อย่างเงี้ย ถ้าพวกเราไม่รู้ว่า ยังไม่รู้ว่าในช่วง ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ เนี่ยมีกี่คน อ่ะ เราจะทำยังไง เราก็ไปดูไปไล่ข้อมูลไง ว่าในช่วงในข้อมูลชุดที่เขากำหนดมาให้เนี่ย ในช่วงมี ยี่สิบห้า คะแนนถึง สามสิบสี่ คะแนนมีกี่คน อ่ะ เริ่มจาก ยี่สิบห้า และหนึ่ง อ่ะ ยี่สิบห้า เราก็ไล่ไปเรื่อยๆ สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด เกินไหม เกิน สามสิบสี่ อ่ะ แสดงว่า สามสิบเจ็ด ไม่อยู่ในช่วง อ่า อันตรภาคที่หนึ่งแล้ว เราก็ไล่ไปเรื่อยๆ ไล่ไปไล่ไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เกินหมดเลย สามสิบเจ็ด ห้าสี่ เกิน เกิน จนมาสะดุดตาสุดท้าย สามสิบเอ็ด อยู่ในช่วง ยี่สิบห้า ถึง สามสิบสี่ ไหม อ่ะ แสดงว่าอยู่ แสดงว่ามีสองคนที่ได้คะแนนอยู่ในช่วงอันตรภาคชั้นแรก ก็คือมีได้คะแนน ยี่สิบห้า แล้วก็ สามสิบเอ็ด ซึ่ง ยี่สิบห้า แล้วก็ สามสิบเอ็ด ก็จะอยู่ในช่วงนี้ ดังนั้นในตารางเราเราก็จะทำการขีด อ่ะ ขีดแบบไหนก็จะเป็นขีด อ่ะ มี มีสองคนใช่ไหม ขีด สองขีดแบบนี้ นี่ เข้าใจไหม ก็มาดูเฉลย ก็เป็นแบบนี้เฉลย อ่ะ สองขีด อ่ะ สองขีดนี้หมายความว่าไง สองขีดนี้ก็หมายความว่ามีอยู่สองคนที่ได้คะแนนอยู่ในช่วงนี้ หรือสองขีดนี้ก็จะหมายถึงความถี่นั่นเอง เออ หมายถึงความถี่ อ่ะ เห็นไหม จากตารางแจกแจงความถี่ ชั้นแรก สาม สามสิบ เอ่อ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ มี มีสองขีด มีสองขีดก็แสดงว่าความถี่เท่ากับสอง ไฮไลท์ดีกว่า อ่ะ ช่วงชั้นอ่าช่วงคะแนน สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ มีกี่คน มีอยู่หกมีอยู่หกขีด หก คนที่ได้คะแนนอยู่ในช่วง สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ นี้ เราก็จะให้ความถี่เท่ากับสามเออเท่ากับหกอ่าเพราะมีหกคน อ่ะในช่วงคะแนน สี่สิบห้าถึงห้าสิบสี่ มีกี่ขีด แปด ขีด แสดงว่าช่วงนี้ความถี่ก็จะต้องเท่ากับแปด อ่ะช่วงคะแนน ห้าสิบห้าถึงหกสิบสี่ มีกี่ขีด มีอยู่ สิบหก ขีด แสดงว่าความถี่ของมันก็เท่ากับ สิบหก ซึ่งความถี่ก็คือเท่ากับจำนวนคน อันนี้แหละ อาจารย์ขอย้ำอ่ะ ช่วงคะแนน หกสิบห้า คะแนนถึง เจ็ดสิบสี่ ล่ะ ก็มีอยู่ สิบเอ็ด ขีด ก็ความถี่เท่ากับ สิบเอ็ด ช่วงคะแนน เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบสี่ มี สี่ ขีด ก็แสดงความถี่เท่ากับ สี่ แบบนี้ และช่วงสุดท้ายก็คือมีอยู่ สาม ขีด ก็เท่ากับ สาม มีความถี่เท่ากับ สาม แบบนี้ อ่ะ ก็คือมาดูหมายเหตุนิดหน่อย หมายเหตุเขาบอกว่าไงหมายเหตุ หมายเหตุ อ่ะ ดอก ดอก ดอกเยอะๆเลย ขีดขีดเน้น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 หมายเหตุเขาบอกว่าอะไร เนื่องจากมีค่าจากการสังเกต เนื่องจากไม่มีค่าจากการสังเกตที่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า จึงไม่จำเป็นต้องมีอันตรภาคชั้นที่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ในตารางแจกแจงความถี่ ตรงนี้เข้าใจไหม หมายความว่า คือเรารู้ว่าคะแนนต่ำสุดของชุดข้อมูลเราเท่ากับ ยี่สิบห้า ถูกไหม เราก็เลยแบบ เราก็เลยไม่สร้างตาราง ไม่สร้างที่ตารางที่อยู่ก่อนหน้านี้ ก่อนสมมุติว่าก่อนหน้าก็จะเป็นเท่าไหร่ ก็จะเป็น เอ่อ ยี่สิบสี่ ก็จะเป็น สิบห้าถึงยี่สิบสี่ อย่างเงี้ย ก็ไม่มีชั้นที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสี่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่มีใครอยู่ในชั้นนี้ไง ก็คะแนนก็มีต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า คะแนน ซึ่งชั้นนี้ไม่มีไง เราก็เลยกำไม่ไม่เขียนชั้นก่อนหน้า ชั้นที่มีคะแนน ถูกปะ นี่แหละก็คือความหมายของมัน ก็เลยเราก็เลยไม่เขียน ก็เลยเริ่มจาก ยี่สิบห้า ซะ จบๆ อ่ะ มาดูตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สอง เขาบอกว่าข้อใดต่อไป เอ่อ ข้อมูลต่อไปนี้เป็นคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งเต็มร้อย ซึ่งเต็มร้อยคะแนนของนักเรียนทั้งหมดมีคนร้อยคน อ่ะ คนแรกก็จะได้เท่าไหร่ คนแรก เจ็ดสิบหก หกสิบห้า ไปเรื่อยๆ หกสิบสาม ไปจนถึงคนสุดท้ายได้ สามสิบห้า มีทั้งหมดร้อยคน อ่ะ เห็นไหม มันข้อมูลมันเยอะขนาดนี้ เราจะไปสร้างแบบไม่เป็นอันตรภาคชั้นได้อย่างไร ดังนั้นเมื่อเห็นข้อมูลเยอะขนาดนี้ เราต้องสร้างเป็นอันตรภาคชั้นแน่นอน ก็คือเป็นแบบแบบที่สอนอยู่นี้ นะ นะน้องนะ <laughs> นะน้องนะ จงสร้างตารางจากคำสั่งก็คือจงสร้างตารางแจกแจงความถี่ของคะแนนทั้งหมด โดยแต่ละอันตรภาคชั้นประกอบไปด้วยค่าที่เป็นไปได้ สิบ ค่า สิบ หรือ สิบ คะแนน หมายความว่าไง แสดงว่าเขากำหนดให้เรามาว่าค่าที่เป็นไปได้ สิบ ค่า สิบ ค่านี้หมายความว่าความกว้าง ความกว้างเท่ากับ สิบ หรือ i เท่ากับ สิบ มองเห็นไหมถ้าเป็นสีเหลือง อ่ะ ความกว้างเท่ากับ สิบ อ่ะ ตรงนี้นะ เท่ากับ สิบ หรือ i เท่ากับ สิบ นั่นเอง เรารู้เลยว่าเรา เรารู้แล้วว่า i ความกว้างจะต้องเท่ากับ สิบ เราก็เลยไม่ต้องไปคำนวณหา ไม่ต้องไปคำนวณหา i เลย ก็คือทำแค่ขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่หนึ่งคืออะไร ขั้นที่หนึ่ง หาค่าต่ำสุดสูงสุด ค่าต่ำสุดของเราอยู่ที่เท่าไหร่ ค่าต่ำสุด ค่าต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ค่าต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย อ่าฮะ ต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่ อ่าช่วยหาหน่อยเร็วๆ เจอยัง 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 อ่า เจอยัง เจอยัง ค่าต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ อ่ะ รู้สึกว่าจะเป็น สามสิบห้า อ่ะ ค่าต่ำสุดอยู่ที่ สามสิบห้า ถูกปะ อันนี้ก็ สามสิบห้า สามสิบห้า อ่ะ แสดงว่าค่าต่ำสุดอยู่ที่ สามสิบห้า และค่าสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ ค่าสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ค่าสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเก้า อ่ะ โอเค รู้แล้ว อ่ะ ค่าต่ำสุดอยู่ที่ สามสิบห้า ได้ค่าสูงสุด ค่าต่ำสุดแล้วทำไง เราก็สร้างตารางได้เลย เพราะว่าข้อนี้เขากำหนด i มาให้แล้ว อืม i มาให้แล้ว ดังนั้น เรารู้ว่าค่าต่ำสุดอยู่ที่ เอ่อ อยู่ในช่วงของ อยู่ในเป็น สามสิบห้า ถูกปะ และเราจะสร้าง และเรารู้ว่า i มีค่าเท่ากับ สิบ หรือความกว้างชั้นเท่ากับ สิบ เราก็เลยสร้างให้ ให้รูปแบบมันแบบมันลงตัว ก็คือเริ่มจาก จากต่ำสุดที่ สามสิบห้า เราก็เริ่มในช่วงของอันตรภาคชั้น คือเลขกลมๆเลย ก็คือเริ่มจาก สามสิบ เขียนจาก สามสิบ เลย อ่ะ ในในนี้เขาเขียนจาก เอ่อ สามสิบเอ็ด ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ผิด ถ้า ถ้าเริ่มจาก สามสิบ ก็จะเป็นช่วง สามสิบ ถึง สามสิบเก้า ทีนี้เริ่ม เริ่ม สามสิบเอ็ด แล้วก็จะเป็น สิบ ค่าไง ก็จะเป็น สามสิบเอ็ด ถึง สี่สิบ ก็คือเป็นเลขกลมๆเหมือนกัน ได้เหมือนกัน มีปัญหาก็แค่เอาหลัก ก็แค่เอาหลัก สิบ จากที่อาจารย์พูดไว้ข้างหน้า เอามาไว้ข้างหลัง แค่นั้นก็เหมือนกัน ไม่เป็นไร ผิดกันได้ แค่ แค่มันถูก แต่มันแค่ไม่เหมือนกับในตรงนี้ แค่อาจารย์เสริมให้ เออ เนาะ อ่ะโอเค ก็คืออาจารย์เป็นคนทำเองนั่นแหละ ไม่ต้องซีเรียส โอเค อ่า อ่ะ ช่วงคะแนน สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ ก็คือเป็นความไอเอ่อความกว้างก็เป็นสิบอยู่แล้ว อันนี้เขากำหนดมาก็ไม่มีปัญหา มีอยู่สามคน ก็คือคะแนนนี้ไง สามสิบห้า คนที่ได้ สามสิบห้า มีอยู่สามคน ก็คืออยู่ในช่วงนี้ ไม่มีคนที่ได้อย่างอื่น เอ่อ ถึง สี่สิบ สี่สิบ ก็ไม่มี อ่า สี่สิบ ไม่มี ก็ไม่ ไม่ขีด ก็ขีดสามขีดไง ต่อไปในช่วง สี่สิบเอ็ด ถึง ห้าสิบ มีอยู่กี่คน อ่าไล่ไป เอ่อ สี่สิบเอ็ด ถึง ห้าสิบ อ่า ห้าสิบเอ็ด ไม่เอานะ อ่า มี สี่เก้า และ หนึ่ง สอง สี่แปด สาม อ่า สี่แปด สาม มีสามค่าแล้วนะ สี่แปดสี่ สี่ค่าแล้ว สี่แปดห้า ห้าสิบเอ็ด ไม่เอา เกิน ห้าสาม ไม่เอา เกิน อ่ะ เกินหมดเลย ดังนั้นในช่วง สี่สิบเอ็ด ถึง ห้าสิบ คะแนนมีอยู่ ห้า คน เราก็ขีด ห้า ซึ่ง ห้า ที่ขีดนี้คืออะไร ห้า ที่ขีดนี้ก็คือความ ความถี่ ตรงนี้จำนวนคน อ่ะ ความถี่เขียนเพิ่มให้ความถี่ ความถี่สัญลักษณ์เป็น F F ย่อมาจากอะไร F ย่อมาจากคำว่า frequency อ่ะ ความถี่ อ่ะ โอเค อ่ะ ช่วงคะแนน ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ มีอยู่ สิบสาม คนก็ สิบสาม ขีด ช่วงคะแนน หกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบ ก็มีอยู่เท่าไหร่ขีด ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบเอ็ด อืม ช่วงคะแนน เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดถึง แปดสิบ ก็จะมีเท่าไหร่ สามสิบเจ็ด คะแนนเนาะ ก็ไล่ไล่จากข้อมูลนี้ อ่ะ ไปเรื่อยๆ ก็ถือว่าจบ ทีนี้ ทีนี้อาจารย์ขอเพิ่มนิดหน่อย เห็นช่องรวมไหม ช่องรวม หมายความว่า ความถี่ทั้งหมดที่เราได้เนี่ย เอ่อ ขอไปไม่สวย ความถี่ทั้งหมดที่เราได้เนี่ย เนี่ย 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 จะต้องรวมกันแล้วเท่ากับจำนวนคน จำนวนข้อมูลทั้งหมด ก็คือในนี้คนเข้าสอบร้อยคน แสดงว่าความถี่ต้องเป็นร้อยแน่นอน ช่องความถี่นี้รวมกันก็จะต้องได้ร้อยแบบนี้ ถ้าใครรวมกันแล้วไม่เท่ากับที่ว่าโจทย์กำหนดคือผิด หนูทำผิดแน่นอน ดังนั้นย้อนกลับไปดูใหม่ นะ โอเค อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นการเข้าสู่ใบงานและสำหรับวันนี้ก็เรื่องการสร้างตารางแจกแจงความถี่โดยทำเป็นอันตรภาคชั้นหรือกัดจัดเป็นกลุ่มข้อมูล อาจารย์ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ไว้คาบนี้ก็คือส่วนใบความรู้ ใบกิจกรรม แบบฝึก อาจารย์ก็จะส่งเข้าให้ในไลน์ถ้าทำเสร็จแล้วก็สร้างในเอ่อสร้างงานในกลุ่มไลน์แล้วก็ส่งถ่ายใบงานส่งใบเอ่อใบกิจกรรมส่ง อาจารย์ก็จะเช็คเช็คโอเคทำด้วยตนเองนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ